สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีวิดีโอที่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณ เราจะแบ่งปันข่าวดีเกี่ยวกับคู่รักฮอตที่ได้รับความนิยมสูงสุดในวงการบันเทิงเกาหลีลบ SonYeJin และ HyunBin หลังจากที่พวกเขาแต่งงาน และมีลูกเมื่อปลายปีที่แล้ว คู่รักนี้กลับมาทำงานอีกครั้งแล้ว และเราไม่สามารถรอดูว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไปได้อีกต่อไป มารอดูวิดีโอเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมกันเถอะ ข่าวการกลับมาของ SonYeJin เป็นนักแสดงโฆษณาให้กับดูอาลักนั่นเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นอย่างมากสำหรับแฟนๆของนักแสดง และแบรนด์นี้ การเลือก SonYeJin เป็นนักแสดงโฆษณาใหม่โดยให้ความสนใจกับผลกระทบที่เฉพาะเจาะจงในการเลือกโดยคำนึงถึงภาพลักษณ์แบบแท้จริงของเธอ และอิทธิพลระดับโลกของเธอ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างมาก ความสอดคล้องกันระหว่าง SonYeJin และดูอาลักก็เป็นสิ่งที่ชัดเจน โดยที่ความสนใจของนักแสดงอยู่ที่ด้านสุขภาพ และแบรนด์นี้มุ่งเน้นการวิจัยโปรไบโอติกเกาหลีมานานถึง 28 ปี สำคัญที่ SonYeJin มีการบริหารจัดการตนเอง และสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นหลังจากคลอดลูก ทำให้การร่วมงานกับดูอาลักเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งขึ้น โดย SonYeJin เป็นนักแสดงโฆษณาที่เหมาะสมที่สุดในการแทนทั้งตัวสินค้าที่ครอบคลุมทุกช่วงชีวิต ตั้งแต่การตั้งครรภ์จนถึงช่วงโตเต็มวัย น่าตื่นเต้นที่จะได้เห็น SonYeJin มาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทั้งออนไลน์ และแบบไม่ออนไลน์ และมีการเข้าร่วมกิจกรรมโปร ข่าวดีมากเลยสำหรับ SonYeJin และ HyunBin หวังว่าการกลับมาของพวกเขาจะนำความสุข และความสุขให้กับแฟนๆของพวกเขา ขอให้คู่รักนี้ประสบความสำเร็จ และมีความสุขในอนาคต